คุ้มค่าที่รอคอยกันกลับมา เปิดภาพครอบครัวบี้กุ๊บกิ๊บอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา เรียกได้ว่าเพิ่งจะบินกลับมาหาครอบครัวสำหรับบี้ KPN ที่ไปทำงานที่ประเทศจีนกว่า 353 วัน ที่ต้องห่างลูกเมีย และล่าสุดก็ได้กลับมาเจอภรรยาสุดที่รักกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์แล้ว โดยล่าสุดก็ได้เห็นภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก กุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์โมเมนต์สุดอบอุ่น ที่พ่อได้กลับมาเล่นกับลูกๆกับที่ลูกสาวอยากไปลุยกับคุณพ่อ น้องเป่าเปาและน้องเป่าเป้ดูมีความสุขมาก ลูกยิ้มมีความสุขสุดๆไปเลย โดยกุ๊บกิ๊บก็ได้โพสต์แคปชั่นเอาไว้ว่า 4 คนพ่อแม่ลูก ป๊าพาพี่เป่าเปา น้องเป่าเป้มาลุย นางอยากให้ป๊าป๊ามาเล่นด้วยกัน นางรอวันนี้มานานแล้ว ค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นครอบครัวที่อบอุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะ